วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า ได้มีการจัดงานแถลงข่าว มิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม Presented by Wind Clinic อย่างยิ่งใหญ่ สมการรอคอย ภายใต้คอนเซปต์ Civilized of Srivanalai โดยมีการเปิดตัวผู้อำนวยการกองประกวด มิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม หรือ พี ดี อย่างเป็นทางการ คือนายพิทักษ์ชัยจิตจันทร์และเปิดตัวผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการคือ วินคลินิก อีกทั้งยังได้เปิดตัวประธานที่ปรึกษากองประกวด มิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม คือหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี การจัดการประกวด มิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม ได้รับความร่วมมือในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดอุบลราชธานี หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี สมาคมช่างเสื้อจังหวัดอุบลราชธานี วาย อี ซี อุบลราชธานี สมาคมสตรีธุรกิจจังหวัดอุบลราชธานี หน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงสื่อมวลชนในท้องถิ่น สำหรับการจัดการประกวด มิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม จะมีการจัดการประกวดรอบเก็บตัวสาวงามในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และประกวดรอบตัดสินในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมเซ็นทราอุบลราชธานี เพื่อเฟ้นหาตัวแทนสาวงามเป็นตัวแทนมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม ไปคว้ามงกุฎในการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม การจัดการประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานีเป็นอีกหนึ่งปีที่ถือได้ว่าเป็นงานเปิดศักราชใหม่ ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเฟ้นหาสาวงามตัวแทนจังหวัดอุบลราชธานี ในรูปแบบการประกวด และตัวแทนไปประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ โดยใช้ชื่อมิสแกรนด์อุบลราชธานี และยังเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดอุบลราชธานี ในการถ่ายทอดความเป็นจังหวัดอุบลราชธานีผ่านตัวนางงาม ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว อาหาร การลงทุน โดยการนำเอาอัตลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานี เผยแพร่สู่สายตาสังคมวงกว้าง ให้รู้จักจังหวัดอุบลราชธานีมากยิ่งขึ้น ในรูปแบบที่สวยงามทันสมัย และนอกจากตัวนางงามแล้ว ทางทีมมิสแกรนด์อุบลราชธานีทีมนี้ยังถือได้ว่าเป็นการหล่อหลอมรวมใจของชาวอุบลราชธานี เพื่อเฟ้นหาตัวแทนของจังหวัดอุบลราชธานีในปีนี้ด้วย
ก็สำหรับมิสแกรนด์อุบลราชธานีปี สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นะครับ จัดภายใต้คอนเซปต์ Civilized of ศรีวนาลัยอย่างที่บอกครับว่าเป้าหมายของเราก็คือมงทองมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็เราจะเป็นจังหวัดแรกนะครับที่ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม จะคว้ามงทองมงแรกของมิสแกรนด์อุบลราชธานีสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับ และนอกจากนั้นครับเราจะ เป็นมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย โดยผ่านจากตัวแทนมิสแกรนด์อุบลราชธานีของเรา อย่างที่บอกครับว่าภายใต้คอนเซปต์ Civilized of Srivanalai คือเราจะนำความเจริญรุ่งเรืองครับกลับมาสู่จังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้งด้วยความภาคภูมิใจผ่านสาวงาม การประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานียังไงฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับรวมถึงแฟนคลับนางงามทุกท่าน ติดตามมิสแกรนด์อุบลราชธานีครับให้กำลังใจทีมงานของเราเพราะว่ามิสแกรนด์เป็นเวทีของทุกคนในจังหวัดอุบลราชธานีฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับฝากไว้ครับกับ Civilized of Srivanalai ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสื่อทุกท่านนะคะ หนูชื่อแพรวพราวค่ะ หรือว่าพัชรนันท์จันเต็มนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่หนูได้มาเหยียบดินแดนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เพื่อมาประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี ก็ขอแรงเชียร์แรงใจแล้วก็พี่น้องชาวอุบลราชธานีนะคะ รักหนูเชียร์หนู แล้วก็ให้หนูได้เป็นมิสแกรนด์อุบลราชธานีนะคะ รับรองว่าหนูจะไม่ทำให้พี่ๆน้องทุกท่านผิดหวังเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
คะนางสาววิชุดาทาทองนั่นเองนะคะ ซึ่งมดนะคะเป็นสาววารินชำราบนะคะ ตั้งแต่กำเนิดเลย แล้วก็จุดประสงค์นะคะที่อยากจะมาร่วมงานและก็ร่วมประกวดนะคะ กับทีมงาน Miss Grand อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม ของเราในครั้งนี้ ก็เพื่อส่งเสริมนะคะ และทำให้จังหวัดอุบลราชธานีของเราเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และก็แน่นอนค่ะ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน และก็เป้าหมายของเรานะคะ อยากจะไปคว้ามงทอง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ด้วยกันนะคะ ฝากไปด้วยค่ะ ฝากเชียร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ